อย่างก็ หนึ่งแต้ม ได้เปียกแต่ตัวใหญ่ไม่ได้ หนึ่งแต้มครับผม จุ้งพิการ ตัวใหญ่ไปไหนวะตัวใหญ่วันนั้นอะ กลับมาแก้แค้นแล้วเนี่ย นายไปไหนนะ ไปไปกันเราก่อน หนึ่งแต้ม มาครับเดี๋ยวตามกันต่อ